วันที่ฉันทรมานทุกๆนาที เธออยู่กับชีวิตที่ดี
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนฟิลาโน
ยายสา นี่ ฉันนอนเป็นห่วงแกทั้งคืนเลยนะ ฉันว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วอะ ยิ่งมารู้ข่าวว่าผู้บริหารรอยัลแอร์ไลน์เปลี่ยนมือเป็นไอ้พงศธรเนี่ย ฉันยิ่งกลัว กลัวว่ามันจะทำได้ทุกอย่างที่มันต้องการ ยายสา ฉันเป็นห่วงแกนะ
เฮน่า ฉันจะทำให้แกเป็นห่วงอีกไม่นานหรอก
นี่แกอย่าบอกนะ ว่าแกเปลี่ยนใจที่จะไม่เครียดไม่แค้นแล้วยายสา ดีใจจริงๆอะ
ไม่ มันจะถึงจุดจบของเรื่องนี้แล้วต่างหาก
ยายสา ยิ่งอยู่นาน มันยิ่งจะถลำลึก ไฟความโกรธ มันจะทำให้เผาไหม้ตัวเราไปด้วยนะยายสา
ฉันรู้ ฉันเลยบอกแกไงว่า อีกไม่นาน
คุณมัสซี
ต้องระวังตัวนะยายสา
กับคุณศิตาง มาอยู่ด้วยกันได้ไงอ่ะ
อุ๊ย เจ้านายค่ะ อุ๊ย เรียกผิดค่ะต้องเรียกว่าท่านประธานค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะออนจัดห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะห้องใหม่นะคะรับรองว่านั่งตรงนี้อยู่คงอยู่ยาวอยู่นานรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ
ขอบใจมากนะคุณออน
คุณเคินอะไรกันล่ะคะเรียกว่าออนเฉยๆก็ได้ค่ะเรียกบ่อยๆเนี่ยนะคะจะได้ชินเหมือนที่ออนเรียกว่าท่านประธานไงคะ เชิญค่ะ รับรองนะคะว่าห้องใหม่เนี่ยถูกใจแน่นอนค่ะเชิญค่ะ
ใจมาก
แม่ ได้กลิ่นเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นท่านประธานออร่ามันออกต่างกันจ้ะ
อุ๊ย Royal Eyes ดวงตาของ Royal Airlines ทั้งหมดนี้เป็นของฉันแล้ว ว่าไง ได้ เดี๋ยวฉันตามลงไปนะ สวัสดีครับทุกท่าน เอ่อ นี่มีการเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าครับ
คุณธีรภาพจะมานั่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมการบินครับ
ใครแต่งตั้งเหรอครับ ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร ทำไมผมไม่ทราบเรื่องนี้
ก่อนหน้าที่ท่านประธานกรเกียรติจะล้มป่วยลง ท่านได้มีการแต่งตั้งคุณธีรภาพเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมการบิน ผมได้เตรียมเอกสาร ตัวจริงที่อยู่ทางหน้าและสำเนาให้กับบอร์ดทุกท่านทราบนะครับ
ที่ทำบ้าอะไรกันเนี่ย นี่เป็นการลงลายมือชื่อของท่านกรเกียรติจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้พวกท่านเชื่อด้วยเหรอ ในระหว่างที่ท่านกรเกียรติไม่สามารถมาปฏิบัติหน้าที่ได้ ผมคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์อนุมัติ เพิ่มคณะกรรมการบริหารบอร์ดได้พวกท่านก็รู้
แล้วถ้าเราสองคนจะร่วมอนุมัติล่ะ
มีใครจะคัดค้านบ้างไหม
ในฐานะที่ท่านเป็นที่ปรึกษาใหญ่ของบริษัท ในเมื่อท่านทั้งสองเห็นชอบพวกเรา ก็คงต้องเห็นชอบตามท่านไปด้วยครับ
ก็คงไม่มีใครมีความเห็นอะไร พวกเราก็คงเห็นชอบตามที่ท่านเสนอครับ
ถ้าท่านทั้งสอง เห็นชอบแบบนี้ผมก็คงคิดว่า คณะกรรมการทุกคนก็คงจะไม่ขัดข้องครับ และจะมีการลงชื่อ และก็ประกาศแต่งตั้งต่อไปครับ
ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายนี้ให้ดีที่สุด เพื่อท่านประธานกรเกียรติ และ รอยัลแอร์ไลน์ คุณเอกครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วยเอกสารของเดือนที่แล้วมาให้ผมด้วยนะ
ได้ครับ
ยินดีด้วยนะครับกับตำแหน่งใหม่ อะไรที่ได้มาไม่ยาก รักษาไว้ให้นานด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ ผมคงต้องให้คุณพงศธร ชี้แนะอีกเยอะเลย
ยินดีครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ใจเย็นๆคุณพงศธร มันอาจจะไม่กระทบกระเทือนถึงพวกเราก็เป็นได้
แต่เราก็ประมาทเรื่องนี้ไม่ได้ ตราบใดที่มีไอ้แก่สองคนนั้นคอยหนุนหลังมันอยู่ เราทำอะไรได้ ต้องเป็นแผนการของไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์นั่นแน่ๆเป็นคนอื่นเป็นไม่ได้หรอก
แต่วิวต้องทำในสิ่งที่วิวต้องทำ
ฉันจะนั่งนับวันรอ วันที่ชีวิตคู่ของแก มันพังทลายลง พงศธร
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน
จะนานเพียงไหน แค่จะตามเธอไป เหมือนเงา